ก็เสร็จ Gavotte ท่อนสามต่อเนื่องขึ้นนิดนึงหนึ่ง หนึ่ง สอง สองเสียงนุ่ม pattern ทั้งอันกดสามยกสองไปดึงดึง ยกกดสามสายเร เสียงนุ่มสามกับลา แบบฝึกนิ้วเร็วที่ฝึกมา ดังดังเบาเบา pattern ทั้งสองอันต่อกันลงขึ้นขึ้นไป ต่อไปเป็น low two กับหนึ่งสลับกับสายเร หนึ่ง ลาเต็มโบ โบน้อย คู่วาง low two สายลา โอเคครับ